ผู้ชายสองคนเอาไป ผู้หญิงสูงขาวแล้วมาส่งเธอมาส่งผู้ข้าไวๆเด้อ
นะครับ ส่วนน้องเนี่ยจะเล่นอยู่ตรงปากซอยหน้าบ้านครับเป็นถนนครับเป็นถนน
ครับ ก็คือแยกกันอยู่คือพี่เนี่ยนอนอยู่บนแคร่
ครับ ครับ
แล้วก็มองน้องอยู่ตลอดเวลา
ครับ
พี่หลับไปน้องเล่นอยู่บนลานดิน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเล่นอยู่บนลานดิน
ครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บหายไปแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่สาวตามไหม
ก็ตามหาครับตามหาอยู่พักหนึ่งก็เข้าใจว่าป้าจะเป็นคนมารับน้องไป ก็เลยรีบไปถามป้าอยู่ที่บ้าน ซึ่งบ้านป้าอยู่ติดกับถนนใหญ่
ครับ
ปรากฏว่าป้าก็ตกใจว่าอ้าวป้าไม่ได้ไปรับ ก็เลยรีบเข้ามาหาน้อง พร้อมกับพี่สาวเขา ซึ่งตอนนั้นผมก็กำลังที่จะไปส่งพระอาจารย์อยู่ที่อำเภอหนองสูง
ครับ
ครับ ซึ่งผมขึ้นเย็นตัวไปรับพระอาจารย์อีก
ครับ
ที่วัด กลับลงมาตอน10 โมงครับ ตอน10 โมงก็มาจอดรอแฟน ซึ่งเป็นป้านี่แหละครับ ก็ตอนนั้นกำลังหาเด็กอยู่ ผมก็เข้าใจว่าหลานผมเนี่ย น่าจะเล่นอยู่บริเวณหมู่บ้าน
ครับ
นะครับ ไม่คิดว่าหลานจะโดนอุ้มไปแบบนี้
วันนั้นวันที่เท่าไหร่นะฮะ
เป็นวัน
เช้าของวันที่ 11 พฤษภาคมปีที่แล้ว วันที่น้องชมพู่หายตัวไป คือตำรวจบอกว่าคนร้ายได้เดินผ่านสวนยางตรงข้ามบ้านลุงพลไปทางบ้านของน้องชมพู่ แล้วก็พยายามล่อลวงน้องชมพู่ให้ตามขึ้นไปฮะมีการตั้งข้อสังเกตว่าระหว่างที่คนร้ายพาน้องชมพู่ไปเนี่ยมีการใช้มืออุดปากน้องจนทำให้น้องหมดสติ ก่อนที่จะนำตัวน้องขึ้นไปปล่อยทิ้งไว้ตรงจุดที่พบแหวนครับที่ห่างจากสวนยางพาราฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลขึ้นไปฮะจากการสืบสวนที่ผ่านมาครับมีการนำสุนัขตำรวจของหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมค้นหาพยานหลักฐานก็พบบอกว่าสุนัขตำรวจของ3หน่วยงานรวมไปถึงปลาส้มหมาของน้องชมพู่เนี่ยครับได้ดมกลิ่นจากบ้านพักแล้วไปหยุดตรงจุดที่พบแหวนทั้ง 3-4 ตัวที่ว่านี้เลยฮะ หลังจากนั้นครับตำรวจได้วิเคราะห์พฤติกรรมคนร้ายนะครับบอกว่าหลังจากที่เอาน้องชมพู่ไปปล่อยไว้ตรงที่จุดพบแหวนแล้วเนี่ยมีการเดินทางออกนอกพื้นที่ไปพยายามที่จะสร้างหลักฐานแสดงตัวเป็นการอำพรางฮะมีทั้งการยืนยันตัวเองที่ด่านตรวจโควิดการโทรไปหาแม่น้องชมพู่หลายครั้ง
เพราะว่าไปที่อำเภอหนองสูงฝนกำลังตกก็เลยปิดโทรศัพท์ไม่ได้สื่อสารกันเพราะตอนนั้นแม่เด็กก็ได้โทรไปบอกตอนไปถึงอำเภอเขาวงครับ
ก็คือเริ่มหากันแล้ว
ครับก็เลยโทร
เริ่มใจเสียแล้ววันที่ 11คือหาไม่เจอกัน
ครับ คือเราผ่านไปประมาณไปถึงอำเภอเขาวงเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าก็ได้โทรกลับมาสอบถามแม่เขาบอกว่าหาเจอหรือยังแม่เขาบอกว่าหาไม่เจอ
ไม่เจอ
บอกเห็นรองเท้าเขาบอกว่าเห็นรองเท้าอยู่บนภูเขาไม่รู้ว่าเป็นรองเท้า ใคร แกอยากจะ มาแล้วพาขึ้นไปดู
แม้เราอะเกิบนะ
เจอน้องแล้วใช่ไหม ไหนรองเท้ายาย ไหนรองเท้า
เห็นเมื่อวานนะผมในเมื่อวานหรือเมื่อเช้าว่าท่านได้เบิ่งข่าวเห็นข่าวเขาก็เลยโทรมาหาชาวบ้านที่เขาเป็นพี่น้องกันอยู่หมู่บ้านนึง ข้อมูลทุกอย่างค่อนข้างจะเป๊ะมากๆเลยนะตรงนี้ จากนั้นก็ขึ้นไปหากันผมกับพาไป เฮ็ดพิธีแล้ว เขาบอกว่าทุ่มหนึ่งอะ ทุ่มหนึ่งกับทุ่มหนึ่งเป๊ะเลย ผมก็เอาไก่3ตัวไปให้ ไก่3ตัวงัว2ตัวหมา2ตัว แล้วก็ ผ้า เลี้ยงผีที่เขาอยากได้ แลกกัน ผ้าเลี้ยงผีที่เขาอยากได้ แลกกัน
เจ้าหน้าที่วอแจ้งเลยครับทางหน้าหลวงอะไรให้ดักหมดเลยครับผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไหวตัวทัน ทางบ้านกกตูมด้วยนะครับแจ้งไปเลย
ตอนนี้พี่คิดว่ายังไงคะพี่
พี่มันคิดว่าจากสภาพศพนี่น้องเป็น ต้องมีคนรับพามาครับ มัน มีคนหายจากหมู่บ้านคน แต่ที่ ติดตาม
ตั้งแต่น้องหายไปใช่ไหม
เขาจะไปอยู่แถว ตามไร่นะครับ ตอนนั้นก็ตกใจครับ คือจะกลับก็กลับไม่ได้แล้วตอนนั้น แต่ก็พยายามที่จะไปส่งพระก่อนแล้วค่อยกลับมา
เขาเข้าใจแล้วว่าป้าแตนลุงพลบ่ได้เป็นคนร้าย สาวิตรีอนามัยบ่ได้เป็นคนร้ายหน้าแต่หน้าใต้หน้าเสริมบ่ได้เป็นคนร้าย คนร้ายมันอยู่ใส่มันอยู่ในบ้าน
คนร้ายมันอยู่ใส่มันอยู่ในบ้าน ตา อันนะ
อ่า
แล้วที่ถามว่าจากไหนเนาะ
ถามแม่ถามมาเลย
บ่ถามขึ้นได้อยู่บางอย่างนี่ตึ๊กเลย
สามอย่าง ไปบอกไปสามอย่างหนึ่งแค้นสองยา ไสยศาสตร์สามยาบ้าที่ขาน้องชมพู่
อำเภอกระนวนจังหวัด
สามอย่าง